เมนูวันศุกร์ค่ะ
ก็จะ
เป็นเมนูที่รอนักเรียนกลับจากโรงเรียนนะคะพะโล้ค่ะ ต้มไข่ไก่อย่าลืมใส่เกลือนะคะ จะทำให้ปอกไข่ง่ายขึ้น
เริ่ม
ต้นด้วยการลงผงพะโล้ค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลอค่ะ เนื้อที่จะใช้วันนี้นะคะ ชอบความจุยซี่จะใช้ขาหมูค่ะตาลโตนดกวนเขาในหม้อให้เป็นคาราเมลนะคะ
เติมน้ำ
หรือใครจะผัดเครื่องให้เป็นคาราเมลก่อนก็ได้ แล้วค่อยใส่หมูก็ได้นะคะ อันนี้คือเรากวนไปเลยเพื่อให้ได้ความหอมค่ะ เติมซอสหวานซีอิ๊วขาวของตรงนี้ใครอยากได้กลิ่นไหนโดดก็เพิ่มรสชาติเองไปได้เลยค่ะ
ในส่วน
ความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป เห็นไหมคะว่าไข่ไก่เนี่ยจะสวยมากๆ เพราะว่าใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ช้อนฟอง น้ำต้มพะโล้ก็จะใสสวยนะคะ เมนูนี้จะรอนักเรียนกลับจากโรงเรียนค่ะ เมนูอยู่ท้องนักเรียนก็จะได้ไม่ต้องกินขนมมากค่ะ
นัก
เพราะวันหยุดเขาจะกินทั้งวันเลยขาหมูก็จะจุยซี่สุดๆนะคะ
เนื้อ
แล้วแต่ใครชอบว่าเนื้อแบบไหนนี่ค่ะ สวยมากไฟอ่อนๆจะหอมมากเลยค่ะ
ตุ๋น
อันนี้แม่ขอชิมก่อนนะ แล้วก็จะไปรับนักเรียนกลับจากโรงเรียนค่ะอร่อยอยู่ท้อง
อร่อย
ถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะ เมนูนี้เมนูที่ยิ่งตุ๋นยิ่งอร่อยค่ะ
เป็น
พบกันคลิปหน้า